แล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจ นะ เพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจ พระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย หากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้ คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่า ตถาคตวิหาร เครื่องอยู่ของตถาคต เรียกว่าเป็นอริยวิหาร เครื่องอยู่ของอริยบุคคล นะแล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมาย อานาปานสติทำยังไง พระองค์ก็สอนภิกขุ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี่ทำอย่างนี้ หายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้ เข้าสั้นรู้ ออกสั้นรู้ รู้ตลอดที่ลมหายใจ จะยาวก็ตามจะสั้นก็ตาม พระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ขณะที่โยมเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ย ชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้ว ชื่อแล้วชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะแล้ว เรามีสติแล้ว เนี่ยเรานำความ ไม่ยินดีหรือความยินดีในโลกออกได้แล้ว เราเป็นผู้อยู่อุเบกขาละ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันละ มีสติสัมปชัญญะละ นะนี่ง่ายที่สุดเลยการทำความเพียร ทำแค่นี้ รู้ลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าปรารภความเพียรละ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์ อย่างที่ ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้ นะว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไงเราสำรวมใจอยู่กับกาย อานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกายการเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทเรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไป นะฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้าง ชีวิตเลยมีความทุกข์สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์อารมณ์นั่นแหละคือกรรม และกรรมนั่นแหละคือภพ เรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลาเรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาเพราะพระองค์บอกว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะทุกครั้งที่เราคิดนั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้ว และตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิดนะและตรงนั้นคือมีกรรมแล้วดังนั้นเราต้องการมาสร้างกรรมดี เราต้องการมาสร้างกรรมดี เราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่ว กรรมดีที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงพระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือ ทราบไหม สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศล คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วยเห็นไหม ได้ครบเลยชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดี ดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศล จิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้ กายก็เป็นอกุศลไม่ได้ นะนี่พระองค์จึงให้เราคุมใจ ทีนี้ ใจเราเนี่ยเราก็มีเรียกอะไรเรียกจิตบ้างเรียกมโนบ้างเรียกวิญญาณบ้างไอ้สามตัวนี้มันต่างกันยังไง สามตัวเนี้ยเหมือนกัน นะจิตมโนวิญญาณเนี่ยอันเดียวกัน นะพระองค์อธิบายด้วยลำแสงนะแสงของดวงอาทิตย์หรือเหมือนกับอันนี้ส่องไป โยมเห็นสีเขียวไหมเห็นกันไหม อ่านี่สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวดับไป สีเขียวเกิดขึ้น สีเขียวมีเพราะอะไรเยอะเพราะมันมีลำแสงใช่ไหม มีลำแสงลำแสงนี้ต้องชนใช่ไหมถ้าเอากระดาษไปอย่างนี้มีเขียวไหมไม่มี ลงมาชนปุ๊บมีสีเขียว สีเขียวเนี่ยพุทธเจ้าเรียกรัศมี รัศมี หรือเปรียบเหมือนวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง ส่วนลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนใจ มโน ใจ มีอาการโน้มไปเปรียบเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไป แล้วกระทบกับฉาก กระทบการกระทบเรียกผัสสะหรือสัมผัส สัมผัสทางตาสัมผัสทางหู สัมผัสทางจมูกลิ้นกายและใจ ต้องมีใจไปสู่คลองแห่งจักขุ การรู้แจ้งทางตาจึงเกิดขึ้นได้ บอกกับพระสารีบุตรสารีบุตรถ้าตาดีรูปมีแต่ใจไม่มาสู่คลองแห่งจักขุ การเห็นจะเกิดขึ้นได้ไหม พระสารีบุตรบอกไม่ได้ผัสสะทุกครั้งต้องมีสามองค์ประกอบ นะองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเสีย ผัสสะมีไม่ได้ วิญญาณมี ลูกตามีแต่รูปไม่มี นะ การรู้แจ้งทางรูปเกิดไม่ได้ รูปมีใจมีแต่ตาบอดนะตาเสีย การเห็นเกิดขึ้นไม่ได้ องค์ประกอบของสัมผัสทุกครั้งต้องมีสามเสมอ องค์ประกอบทางใจ ต้องมีหนึ่งมีลำแสงสองมีฉากคือธรรมังหรือนามธรรม สาม มีรัศมีคือมโนวิญญาณแสงสีเขียวนี้เป็นสีเขียวเพราะลำแสง นะเป็นสีเขียวของลำแสงที่มันประกายออกไป เรียกรัศมีบาลีใช้คำรัศมีนะ ซึ่งรัศมีนี้จะไม่มีถ้าไม่มีฉากตัวฉากถูกแบ่งเป็นสี่ ที่ตั้งของรัศมีหรือที่ตั้งของวิญญาณ นะ ที่ตั้งของวิญญาณมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็นสามนัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็นสี่ นัยยะที่แบ่งเป็นสามพระพุทธเจ้าจะอธิบายอย่างนี้พระองค์บอกว่า เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก นี่ สุริเย นะแสงอาทิตย์เนี่ยนะส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกถามสาวกว่า รอยแดดเนี่ยคือรัศมีของแสงเนี่ยจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้าพระองค์ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกว่าแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้าพระองค์บ่งบอกสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้า ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่า แสงย่อมไม่ปรากฏคือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏโยมเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำใช่ไหม นั่นน่ะ รัศมีไปตั้งบนผิวน้ำเห็นนะพระเจ้าละเอียด รัศมีเคยตั้งที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพอฝาเรือนไม่มีแสงแดดก็พุ่งลงมาสู่ดินนะเหมือนกับอย่างเงี้ย นะอ่ะถ้าเกิดอันนี้เป็นเหมือนฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีปุ๊บมันไปปรากฏที่ดิน ดินไม่มีปุ๊บไปปรากฏที่น้ำนะ ถ้าไม่มีฉากรัศมีหรือรอยแดดก็ไม่มี อ่ะอันนี้คืออุปมาแห่งวิญญาณ วิญญาณเรียกอย่างนี้ ดังนั้นขณะที่ลำแสงพุ่งมาเนี่ยถูกเรียกว่าใจ ขณะที่มีการชนแล้วเกิดประกายคืออาการรับรู้เรียกวิญญาณ วิญญาณจึงแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง และกิริยาที่รู้แจ้งนี้ ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป เหมือนกับเรากำลังหลุดไปคิดแล้วเราคิดต่อนั่นน่ะผูกติดอารมณ์แล้ว อันนั้นเรียกจิตนะ ซึ่งหมายถึงจิตเนี่ย กำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินความเพลินคือนันทิพระองค์เรียกธรรมราคะธรรมนันทิ ราคะคือกำหนัดด้วยความพอใจ นันทิคือความเพลิน ดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่สักพักหนึ่งมันก็เลยหลุดไป ไปคิดแล้วเราก็เพลินไปพอรู้ตัวสักพักหนึ่งอ่ะ ต้องกลับมาอยู่ที่ลมเราก็ดึงกลับมาลมอีกความคิดนามธรรมก็ดับลมก็เกิดซึ่งลมคือรูปรูปเกิดนามดับอยู่กับลมสักพักหนึ่งเลี้ยงไปได้แป๊บเดียว จิตดับอีกแล้ว แล้วจิตก็เกิดใหม่ไปเกิดที่นามอีกคิดต่ออีกนี่ ที่ตั้งของวิญญาณจึงมี สาม หรือมีสี่ นะ เวลาสี่พระพุทธเจ้าเชื่อมไปอย่างนี้ พระองค์เชื่อมไปสู่เรื่องของ ที่ตั้งวิญญาณสี่ ที่ตั้งวิญญาณสี่คืออะไร มีอยู่ในกายเราทั้งหมด พระองค์บอกว่ารูปเป็นหนึ่งในที่ตั้งของวิญญาณ รูปคือร่างกายที่นั่งอยู่นี้ จากนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยมีสุขไหมมีเคยมีทุกข์ไหม เฉยๆมีไหม มีเรียกเวทนา มีความจำได้หมายรู้ในอดีตบ้างไหม มี คิดปรุงไปในอนาคตบ้างไหม มี เรียกสังขารอดีตเรียกสัญญาเห็นนะ สี่ตัวนี้เรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ พระองค์เรียก จัตตโส คือสี่ วิญญาณทิติคือที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณสี่ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะหลุดไปสี่ที่เนี่ย ถ้าไม่อยู่ที่กายก็ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ มันจะวนอยู่แค่นี้ นี่คือที่ไปของวิญญาณแต่วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่วิ่งไปหรือเปล่า ไม่ใช่อีกวิญญาณจะดับแล้ววิญญาณจะเกิดขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยนะ วิญญาณดวงที่รู้ลมเนี่ยจะดับแล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิด เวลาวิญญาณดวงใหม่เกิดมันจะเกิดเป็นมโนก่อน แล้วถึงจะเป็นวิญญาณเหมือนอย่างนี้เลย สีเขียวมีนะ เสร็จแล้วสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยหายไป แล้วไปเกิดสีเขียวที่กระดาษแผ่นล่าง สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นแผ่น ไปแปะข้างล่างถูกต้องไหมแต่ สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยมันดับไปก่อน แล้วมันไปเป็นลำแสงใหม่ แล้วก็ไปเกิดสีเขียวใหม่ ตรงนี้การเกาะลำแสงใหม่เนี่ยคือ ไปสร้างมโนใหม่ก่อน ดังนั้นจะเป็นวิญญาณได้ต้องเกิดมโนก่อนเกิดใจก่อน แล้วถึงมีการกระทบแล้วเป็นวิญญาณ แล้วถึงผูกติดอารมณ์ไปเรียกว่าเป็นจิตนะ ดังนั้นที่ตั้งวิญญาณจะมีสี่ สี่ที่ รูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งอยู่ในเราทั้งหมดเลย พวกเรามีธรรมชาตินี้ทั้งหมด ที่ตั้งวิญญาณสี่นี้ เป็นภพเป็นที่เกิดของสัตว์นะพระองค์เปรียบเหมือนดิน และดินนี้พระองค์ก็ขยายออกไป ว่าดินนี้มีสาม สามแบบคือดินเลวดินปานกลางดินดี ซึ่งเปรียบเหมือนภพสาม นะก็คือในพระสูตรนี้ ในพระสูตรนี้เราก็จะเชื่อม นะเชื่อมพระสูตรนี้เข้ากับอีกพระสูตรหนึ่ง นะคือพระสูตรนี้เข้ากับพระสูตรนี้ อันนี้จะพูดเรื่องของกรรม นะไปสู่คำว่าภพ นะอันนี้พูดเรื่องที่ตั้งวิญญาณ นะที่ตั้งวิญญาณ นี่ นั้นที่ตั้งวิญญาณมีสี่หรือแตกเป็น สามผืนนา เลวปานกลางดี ลำแสงถูกปรับเป็นเมล็ดพืช เมล็ดพืชคือวิญญาณปลิวไปตั้งบนผืนนา และนี่คือ กรรมพระองค์บอกกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคืออย่างในพืช อวิชชานิวรณานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาความอยากนะเป็นเครื่องผูกพัน ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพเกิดขึ้นภพใหม่ต่อไป อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว และพระองค์เนี่ยก็โยงมาสู่การนึกคิดของเรา นะ เมื่อกี้ อาตมาอธิบายถึงลำแสง ซึ่งแสดงการเกิดขึ้นของวิญญาณ ก็คือต้องเป็นมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณ แล้วก็เป็นจิตนะแล้ววิญญาณเนี่ยก็ตั้งอยู่ในสี่ธาตุนี้ นะ สี่ธาตุนี้ถูกแตกเป็นสามผืนนา เลวปานกลางดี นะสามผืนนานี้ก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ ภพถูกแตกออกมาเป็น แต่ละภพกามภพจะถูกแยกมาเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์แล้วก็เทวดา นี้เป็นเทวดากามภพ แล้วก็เป็นเทวดารูปภพพวกนี้ผืนนาปานกลางเทวดาอรูปนี่คือผืนนาดี นะ สองอันนี้ต้องทำสมาธิได้นะต้องได้สมาธิ ถ้าไม่ได้สมาธิไปเป็นเทวดาสองกลุ่มไม่ได้ นะ นี่และทั้งหมดผืนนาทั้งหมดกลับมาอยู่ที่มนุษย์คนหนึ่ง กำลังทำอะไร กำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใด และนั่นคือกำลังสร้างภพ หรือกำลังสร้างกรรมขึ้นมา ดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเองภพก็คืออารมณ์ของเรา อารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่ว ดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหน แบ่งกันอย่างละสิบฆ่าสัตว์ไหม ลักทรัพย์ไหม ประพฤติผิดในกามไหม พูดโกหกไหม นะพูดยุยงให้คนแตกกันไหม พูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหม โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่ามีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหม โยมจะฆ่าสัตว์คิดคิดก่อนไหม คิดโยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิดนะจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ จะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ ต้องหยุดความคิดนะ ดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไง ทิ้ง ละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ ชีวิตจะดีขึ้นนะ ก็จะไม่ไปกินเหล้า นะไม่เมา ไม่ขาดสติ นะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจ ฝึกสำรวมใจอย่างเดียว ทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัย แต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้น ฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็น เกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศล เรียกว่าอนุสัย นิสัยฝั่งเลวแต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่เราฝึกใหม่ รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐานสี่เข้าไว้เป็นอุปนิสัย นะ อุปนิสัยคือกุศลมูลที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ อนุสัย นิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูล ที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้ กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งนี้แก้ไขได้ แก้ได้ แก้ได้ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิด พระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะ นะ อานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผล ได้ถึงมรรคผลนิพพานเลย สามารถทำได้ทุกอิริยาบถ เดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหมอืม เวลายืนโยมหายใจไหมหายใจ เวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจ ดังนั้นภาวนาได้ทุกที่ นะทีนี้ลองกลับไปดูภพที่พระองค์แตกออกมาเป็นรูปธรรมเป็นการได้อัตภาพ นะ ในกามภพเนี่ย จะถูกแยกเป็นห้าคติกามภพ นะถูกแยกเป็นห้าคติคืออะไรคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ ทำอะไรแล้วได้ ก้อนนี้ทำอะไรแล้วจะได้ ก้อนนี้สองก้อนใหญ่ๆพระองค์เอา กุศลกรรมบทสิบมาเป็นตัววัดกุศลกรรมบทสิบถ้าเธอทำกุศลกรรมบทสิบนะ อัตภาพสองอย่างนี้จะได้คือมนุษย์และเทวดาอันนี้ต้อง กุศลกรรมบทสิบถ้าโยมทำอกุศลกรรมบทสิบคติสามอย่างจะเกิดขึ้น นะ คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเพราะอารมณ์โยมเป็นผืนนาเลว ฝั่งอกุศล นะอันนี้ถ้าโยมอยากไปเกิดโยมต้องสร้าง อกุศลสิบอย่าง นะเลือกเอาได้เลย อยากลงทุกขติก็สร้างสิบอย่างนี้ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบทสิบ นี่พุทธเจ้าตรัสไว้ ดังนั้นถ้าอยากเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสร้างกุศลกรรมบทสิบหรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์แบ่งเป็นอะไร พระองค์แบ่งเป็นเรื่องของ ทานศีลภาวนา นะแบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนา บุญกิริยาวัตถุสาม นะทานให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาพระเจ้าบอกว่า ให้ทานนิดหน่อย ให้ทานนิดหน่อยให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย มาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์นี่ ทำสองอันนี้ ต้องทำสองอันนะ ทั้งทานและศีล ถ้าให้ทานพอประมาณ นะให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ มาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ส่วนดี อันนี้ส่วนชั่ว รักษาให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นเทวดากามภพตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี ถ้าให้ทานเป็นอติเลกมากขึ้นไปอีกรักษาศีลเป็นอติเลกต้องทำคู่กันนะสองอย่าง จะมาเกิดเป็นเทวดา ในชั้นกามภพเป็นราชาของเทวดา ในชั้นกามภพ พวกท้าวสักกะเทวราชพวกนี้ ราชาของชั้นดาวดึงส์พวกนี้ให้ทานอติเรกรักษาศีลอติเรกแต่เขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนา ไม่ภาวนาเทวดากามภพ ทำแค่สองอย่างทานกับศีล นะแต่ถ้าโยมไม่รักษาศีลไม่รักษาศีล ให้ทานอย่างเดียว ได้อะไร พระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานอ่ะทีนี้เราเลือกเกิดได้ละเพราะโยมรู้เหตุปัจจัย นะ ของการมาเกิดในภพนั้นๆ ดังนั้นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ถ้าโยมมีสุตตะของ ตถาคตเพราะโยมจะรู้ว่าสร้างเหตุอันนี้ไปเกิดตรงนี้สร้างเหตุตรงนี้มาเกิดตรงนี้ แล้วเราก็สร้างเหตุเอาเพราะเหตุเราสร้างได้ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุธรรมที่เกิดแต่เหตุพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมที่เกิดแต่เหตุ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปตัวเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตานี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับ เรารู้เหตุเกิดแล้วว่าเราจะไปภพภูมิไหน เราก็เลือกเอา นะ ทีนี้การอยู่กับลมหายใจเป็นกองกุศลที่แท้จริง จิตจะมีแต่กองกุศล ถ้าอยากดับอกุศลเมื่อใดอยากสร้างบุญบารมีให้มากเมื่อใด อยู่กับลมหายใจ และพออยู่บ่อยๆจะเกิดเป็นนิสัย เวลาตาย จิตก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ จิตอยู่กับลมได้จิตอยู่กับกายได้ นะ ชื่อว่ามีกายคตาสติ ถ้าอยู่ได้จนกระทั่งตาย พระองค์ยืนยันว่าเธอจะได้อมตะคือความไม่ตาย นะ จะได้อมตะคือความไม่ตายพระองค์ตรัสว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะคือจะได้อมตะ ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ